สิมีเลขสวด สวดเอาก็มีบ่ค่ะ
สวด คอยดูก่อน เพิ่นจะไปสวดบ่ เพิ่นถามเพิ่นก่อนวันที่ 13 นี่ เพิ่นจะสวดบ่
สวดเอา บ่เกี่ยวกับสูตรก็มี
สวดอย่างเดียว
ค่ะ แต่สูตรล่างของปู่นี่ เข้ามา 33 งวดแล้ว งวดที่ 34 บ่ค่ะปู่ ป๊าด ค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีกะมีโอกาสได้มาร่วมบุญกับปู่คงเนาะค่ะ ก็ถือโอกาสมาย้ำโค้งสุดท้ายของปู่นะคะ ว่าสิเป็นตัวใด ปู่เพิ่นมีเลขสูตรคำนวณนะคะ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงค่ะ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะ เพื่อจะบ่พลาดการติดตามเนาะค่ะ เข้าไปกราบปู่นำกันเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปกราบปู่นะคะ มื้อนี้ทางช่องของเบิกทรัพย์ก็ได้นำซองปัจจัยนะคะ มาถวายปู่นะคะเนาะ เพื่อร่วมบุญกับทางวัดเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็อธิษฐานจิตไปนำกันเด้อค่ะ ผู้บ่ได้มาเฮ็ดบุญนำก็อธิษฐานจิตเอาให้ได้โชคได้ลาภ ให้มีโชคมีหมานเนาะค่ะเนาะ ให้ชีวิตเจอแต่สิ่งที่ดีค่ะ ตอนนี้ปู่เพิ่นกำลังเตรียมพร้อมอยู่นะคะ ถ้าแอดก็สิพาเข้าไปอีกจักหน่อยค่ะ ให้โอปอเพิ่นไปเคลียร์ปู่ก่อนนะคะเนาะ ค่ะ เอฟซีตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นหอปู่นะคะ ค่ะ สายบุญเพิ่นมาเพิ่นก็มาอธิษฐานจิตเอาอยู่นี่ เพิ่นก็มีโชคกันเนาะ กราบนมัสการ
ครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ วันนี้
ทีมงานเนาะ ทีมงานมาถวายปัจจัยปู่นำค่ะ ครับ ทำบุญนำปู่
สาธุครับปู่
ได้ข่าวว่าปู่สร้างหยังก่อค่ะ ทางวัด
จะสร้างกุฏิ
สร้างกุฏิ
สร้างกุฏิ
สาธุค่ะ มีโอกาสได้ร่วมบุญนำปู่เนาะค่ะ มื้อนี้
แม่น
ก็ถือโอกาสมาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
แม่นครับผม ที่มาของ 33 งวด
เอฟซีถามเข้ามาหลาย
เอฟซีแบบ โอ้ แบบ 33 งวดเลย อย่างเงี้ยนะฮะ
แอดมินก็เพิ่งฮู้เป็นงวดแรกคือกันค่ะ เป็นเพิ่งรู้ข่าวค่ะ
สรุปบนเนาะ
สรุปบนนะครับ งวดนี้ปู่สรุปบนมาให้
สรุป
ชุดสรุป
วันที่ 16 สค 65 มันเป็นชุดสรุปเลย บน 15 16 25 26 35 36 13 14 23 24 33 34 บน
บนนะครับ
ดับ 3 กับ 6 อันนี้ตัวดับ
ชุดบนนะครับ
ตัวนี้ตัวดับ
ตัวนี้ตัวดับ3กับ6
เด่น 4 กับ 5 ตัวเด่น ตัดตัวดับ
เขียนไหม
ตัดตัวดับทิ้ง ดับ 3
ตัดตัว ครับ
ดับ 3 ดับ 3 ตัด ตัด
ครับ
บนจะเหลือเด่นอยู่แค่ 4 กับ 5 เหลืออยู่ 4 หาง เหลืออยู่นี่
เหลือ15 25นี่นะครับ
เหลือสอง บนจะเหลืออยู่แค่นี้
ชุดบนอย่างเดียว
บนจะเหลืออยู่แค่นี้เหลือ 4 ตัว
นี่ครับ เอาตัวเลข เหลือ4ตัวนะครับปู่ เหลือ15 25
ได้ฉายาใหม่แล้วปู่สายตัด
ปู่สายตัด
ปูสายตัด อ๋อเลขหลายๆตัวปูตัดออกมาเหลือหน่อยเนาะปูตัดเก่งค่ะ
ครับ ครับ
ตัดแบบไม่เกรงใจ
ตัดแบบไม่เกรงใจเลยนะฮะ <laughs> มี15 25นะครับ14 24 แม่ตัดแล้ว
จะตัดเหลือแค่นี้
นี่แหละ
เพราะดับ 3 กับ 6 บน
ครับ
ตัวเด่นมัน 4 กับ 5 ชุดสรุปล่าง
3กับ6นี่บ่มาบนแม่นบ่ค่ะ
บน
6นี่มา
บนไม่มา
6มาได้แต่หลัก 6นี่มาได้แต่หลักร้อย
มาได้หลักร้อย
งวดก่อนมัน งวดที่แล้วดับ 5 มันออกมาหลักร้อย
ค่ะ
ดับหลัก 10หลักหน่วย
14ก็มีค่ะงวดนี้15 14ตัดออกมาแล้ว25ก็แม่นบ่ค่ะ
25 แล้วก็24
ถ้าจะ
24
ครับ ทีนี้ชุดล่างใช่ไหมครับปู่
สรุปล่าง
โอ้ ปู่เพิ่นตัดบนตัดล่างให้พร้อม
ตัด สายตัด
สายตัดนะครับ
<laughs> ชุดนี้ ชุดล่าง 34 งวด ตัดออกมาแล้วเลย
ชุดล่าง 34 งวดเหรอครับปู่
29 85 81 89 45 09 ล่าง ดับ ดับ 5 กับ 9 ดับ 5 กับ 9
ดับ 5 กับ 9
เด่น 1
เด่นมา 1
ดับ 5 กับ 9 จะดับอยู่ไหม ตัด 9 ตัด 5 ตัด 7 ชุดเลขที่ 34 งวดจะเหลือแค่นี้แหละ ชุดล่าง
เหลือ 1 เหลือ 81 กับ 21 ครับผม
โอ้ เหลือสองคู่นี่บ่ค่ะ
สองตัว
เหลือสองคู่
ตัดแล้วเหลือแค่นี้นะครับ
21 กับ 81 ตัดมาแล้ว
ชุด 34 งวดแล้วครับปู่
ชุดล่างอย่างเดียว
โอ้
จะตัดถูกไหม
โอ้ หาง่ายครับพี่น้องนะนี่ หาง่ายเลย พี่น้องเอฟซีท่านใดสิไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
จะตัด
หาง่ายๆเลย
แต่ถ้า
81 กับ 21 ตัวเดียว
ครับ แต่ใครชอบชุดเต็มก็สามารถพิจารณาดูได้นะครับ
ชอบชุดเต็มก็พิจารณาได้
เต็มก็พิจารณา
อันนี้เป็นชุดตัด ชุดสรุป
ปู่ตัดให้พิเศษค่ะ วันนี้ใกล้มื้อแล้วเนาะค่ะ ปู่เพิ่นได้เน้นให้
ครับ
สำหรับงบน้อย ห้ามพลาดค่ะ งบน้อย
บนมีสี่คู่ ล่างสองคู่โคโลพี่น้อง
บนสี่คู่ ล่างสองคู่ พิจารณา หาลอตเตอรี่ไว้
ปู่เพิ่นกำลังสิสร้างกุฏิครับพี่น้อง
สร้างกุฏิ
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 ทางวัดบ่ทันมีกุฏิบ่ค่ะ หรือสร้างใหม่ค่ะ
กุฏิเก่ามันฮ้าง
ผุพังลงหมดแล้วครับ
ปลวกกิน
ช่วงนี้
ล่างมีเหลือสองคู่บ่ค่ะล่าง
หน้าล่างตัดเหลือสองคู่
ครับ
โอ้ ค่ะ งบน้อยห้ามพลาด ปู่ตัด ปู่สายตัดนะคะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับปู่
โอ้ ใส่เบอร์โทรนำแน่ค่ะ เพื่อเอฟซีเพิ่นอยากถามหลังไมค์เนาะ
ครับผม
สอบถามเพิ่นได้ครับพี่น้อง ท่านใดที่เป็นปูน เป็นอิฐ เป็นทราย เป็นเหล็ก เป็นหยังก็โทรหาปู่เพิ่นครับ
ครับ ปู่ก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
แม่นครับ แม่น
ครับ
เข้ามาแล้วจักงวดบ่ค่ะปู่
เลขล่างเนี่ยเข้า 33 งวด งวดนี้ชุดนี้เป็นชุด 34
โอ้ เข้ามา 33 งวด งวดที่ 34
เฉพาะล่างใช่ไหมครับปู่
เฉพาะล่างอย่างเดียว
แล้วบนล่ะครับปู่
บนชุดนี้เข้าสามสี่งวด งวดนี้เป็นงวดที่สี่
งวดที่สี่
จะเดินต่อไหม
ครับ แต่ว่าพระเอกนี่คือล่างเลยใช่ไหมครับปู่
พระเอกคือล่าง
โอ้โห
จะเดินต่อไหม
พระเอกชุดล่างมาประจำ สองคู่นึงเด้ค่ะพี่น้อง
ครับ
จะเดินต่อไหม
โอ้ เลขล่างซื้อบ่ยากเลยเนาะ
แม่นครับ ซื้อบ่ยากเลยเลขล่างพี่น้องเอฟซี ปู่เพิ่นกำลังสิสร้างกุฏิครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านต้องการ
มีสองคู่เท่านั้นล่างนะคะ
เลยมา
คือ
ตัวเลข
จากหลายๆตัว ปู่เพิ่นตัดเหลือส่ำนี้ค่ะ
ครับ
สูตรบนดับ 3 กับ 6 บนนี่มา 15 14 25 24 ค่ะ ล่างมา 21 กับ 81
คู่เดียว
เลขดับนี่มี 5 กับ 9 คือล่างบ่มาว่าซั่น จ้ะ ปู่บอกว่ากองสลากบ่มีเลขดับ แต่ว่าก็อยากให้หมุนถืกเลขเฮาเนาะค่ะปู่
ครับ
เป็นแนวทางจากปู่นะคะ ค่ะ แอดก็สิพาท่านผู้ชมสรุปเลขปู่นะคะ ตอนนี้ปู่กำลังจะสร้างกุฏิใหม่ เพิ่นก็บอกบุญมาเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขของปู่นะคะก็สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นก็ฟันธงมาแล้ว ก็เป็นแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะ เข้ามาแล้ว 33 งวด งวดที่ 34 ค่ะ บนอย่างเดียวมี 15 14 25 24 ค่ะ สรุปล่างนะคะ มี 21 กับ 81 ก็ถือว่าตัวเลขของปู่นี่บ่หลายเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของปู่ก็น่าสนใจนะคะ เบอร์โทรปู่กับเอฟซีสามารถสอบถามได้นะคะ 0904122392 ค่ะ โทรหาปู่หลังไมค์ก็ได้เนาะ ใกล้ฮอดมื้อเลขออกแล้วค่ะ สำหรับเอฟซีหลายๆท่านกำลังมองหาในการตัวเลขในการดึงสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทาง ปู่เพิ่นก็ให้ไว้เป็นแนวทางค่ะ แนวทางก็มีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ เฉพาะหลักล่างนะคะ เอฟซีท่านใดชอบเลขล่างนะคะ มีแค่สองคู่ค่ะ ถือว่าเป็นชุดประหยัด ประหยัดงบแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สองคู่เท่านั้นค่ะ เอา เบิกทรัพย์ก็สิไปหาดึงลอตเตอรี่ไว้ละพี่น้อง ฮู้จักเลขสิซื้อแล้ว บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะคะ สำหรับเอฟซีอยากซื้อบนล่างก็พิจารณาเบิ่งค่ะ กลับด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆ ที่เข้ามาติดตามทางช่องนะคะ ทางช่องก็นำหาแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกๆ ท่านเด้อค่ะ เบิกทรัพย์นาคีขอกล่าวคำว่าสวัสดีงามๆ ค่ะ